โอ้โห อันนี้เป็นข้อสอบที่ยากมาก แล้วก็เป็นคำถามที่ยากมาก เพราะว่าทุกๆที่ที่ท่องเที่ยวนี่คือเป็นที่ที่โฟกัสประทับใจมาก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นที่ดังๆทั้งนั้นเลย แต่ถามว่าประทับใจที่ไหนที่สุด ก็คงเป็นบ้านของโฟกัสเนาะ บ้านหลังที่สองของโฟกัสก็คืออยู่ที่โมนาโคนะคะ คือจริงๆแล้วโฟกัสไม่ได้มีบ้านหลังที่นั่น แต่ base ของเรือที่โฟกัสทำงานอยู่ปัจจุบันอยู่ที่โมนาโค แล้วก็ที่โมนาโคเนี่ยมีความ Amazing อย่างหนึ่งค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ที่โมนาโคนี่คะคือรถจอดไว้ค่ะ รถแบบแลมโบกินี่รถแบบซุปเปอร์คาร์จอดไว้เอากุญแจค้างไว้เลยค่ะ บางคนไม่ติดหน้าต่างนะจ๊ะโฟกัสก็เดินผ่านไปตอนแรกๆเรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมนะเขาไม่แบบปิดหน้าต่างอย่างเงี้ยไม่มีคนขโมยรถหรอหรืออะไรเงี้ยเขาบอกว่าโมนาโคเป็นเมืองที่ปลอดภัยที่สุดในโลกค่ะ เพราะว่ามี ซี ซี ที วี ทุกที่ แล้วก็มีคนที่เรียกว่าเป็นตำรวจค่ะ เดินตรวจตราทุกๆ ห้า นาทีนะจ๊ะ และทุกๆ ห้า นาทีอย่างที่ทุกคนบอกจริงๆค่ะ โมนาโคมีรถซุปเปอร์คาร์ผ่านมา คนรวยๆนะคะทำยังไงรู้ไหมคะ ใส่เสื้อยืดค่ะ เสื้อยืดขาดขากางเกงขาสั้น แล้วก็เดินเตาะแตะเตาะแตะ คือความรู้สึกโฟกัสว่ามันเป็นเมืองคนรวยที่คนทุกคนชิลจริง ๆ แล้วก็เป็นเมืองที่ง่ายจริง ๆ ค่ะที่เมืองโมนาโค โฟกัสขอบอกว่าเป็นเมืองที่โฟกัสประทับใจค่ะ แรกเริ่มประทับใจแล้วก็ปัจจุบันก็ยังรู้สึกว่าเป็นเมืองที่ประทับใจแล้วรู้สึกปลอดภัยค่ะ เที่ยงคืนตีหนึ่งออกไปเดินได้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวใครจะมาฉุดจ้า